ทะลุทะลวง
You have defeated an enemy.
ได้อยู่ได้อยู่สวย
Double kill.
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้
ไม่มีจงสูญสลาย
ได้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 โอเค
An enemy.
จงส่องสว่าง
Legendary.
พวกแกไม่มีหวังสักหรอก
Double kill.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Bloodbath. Double kill.
แกไม่มีหวังสักหรอก ฉันเห็นและรับรู้
You have defeated an enemy.
ดึงมาแล้วสวยครับช็อตนี้
You have defeated an
ต้อนรับสู่ RoV
อืม
ยังไม่ได้นอน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน ฉันเห็นและรับรู้
อย่าอย่าอย่าตามอย่าตามอย่าตาม มันล่อมันล่อ
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
อืมในป่านะระวังเอ้ยในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
ถอย
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
รอแก๊ปดึงมาโอ้ยนิดเดียวเองเพื่อน อีกหน่อยเดียวเองถ้ามานี่คือแบบ skill สอง โดนโดน โดน skill เรายังไม่แรงพอ วิ
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
แก๊สทำหนีไม่ถูกต้องนะ
First blood. An enemy has been defeated.
ได้อยู่เธอได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สวย
You have defeated an enemy.
very good ได้ป้อมปะ คีบจ๋าดันหน่อยจ้า
จงส่องสว่าง
โอเค ไม่แตกไม่แตกไม่แตกอีกรอบหนึ่งเธอถอยมาก่อน
รวมตัว
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
โอเคสวยครับได้มังกร
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ระวังนะระวังนะระวังนะ อุ้ยติดสตัน อืมเสียจังหวะเลย
You have defeated an enemy.
ได้อยู่ได้อยู่สวย
Double kill.
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ โอเค
Triple kill.
ป้อมมาป้อมมาป้อม
นี่จะกลายเป็นตำนาน
เอ่อ ตีแรงมาก่อนแล้วกัน โอเคป้อมน่าจะ น่าจะเกือบพังอยู่รอบนี้ ได้เลยได้เลยโอเคสวยครับ ไป
Your team has destroyed a tower.
ดันต่อหรือว่าจะโยกเลนก็ได้
ไม่จงสูญสลาย
ได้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 โอเค
An enemy has been defeated. Double kill.
แอดดึงดีรอบนี้
ช่วยด้วย
ฉันเห็นและรับรู้
Onslaught.
คลิปยังไม่มา
An enemy has been defeated.
มัวไปยิงคีปอยู่โทษทีครับ
จงส่องสว่าง
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Bloodbath.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Bloodbath. Double kill.
แกไม่มีหวังสักหน่อย
ต่อได้
ฉันเห็นและรับรู้
อ้าวแฟดออกมาอย่างนี้ ตายดิครับ
Legendary!
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่จะกลายเป็นตำนาน
An enemy has been defeated.
จงส่องสว่าง
Legendary!
พวกแกไม่มีหวังสักหน่อย
Double kill!
มันแรงมากตัวตัวเนี้ย
อยู่เฉยๆหรือตายไปเลย
แป๊บหนึ่งห้าวิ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  ข้างหลังมาเอา
ฉันเห็นและรับรู้
เอาไปกินแจ็คพอต
Your team has destroyed a tower.
ได้อยู่ได้อยู่เธอสวย
Shut down.
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนสองหนึ่งสามหนึ่งวิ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 ่ง
Dominating.
วิ่งเข้าพุ่มวิ่งเข้าพุ่มหาพุ่มหลบซิกแซกซิกแซก เออแกเข้าแล้วแกเข้าแล้วเธอต้องไปช่วยต้องไปช่วย
ถอย
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
จดจำข้าไว้ให้ดี
เพื่อนไปช่วยแล้วเพื่อนไปช่วยแล้วเพื่อนไปช่วยแล้ว
ข้าคือเทลอนัส
ได้อยู่ได้อยู่ กำลังขึ้นไปสมทบกำลังไป
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กำลังไป
Legendary! An enemy has been defeated.
ทะลุทะลวง
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
ดึงมาแล้วสวยครับช็อตนี้
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. Double kill. Triple.
เอ็ด สวย เวลี่กูด